One, two, three, come on!
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขัน ค่ะวันนี้หอยกาซิล่ารีวิวของเล่นนะคะเอาพูดภาษากลางดีกว่าวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นนะคะของเรานะคะ หมดเนาะก็คืออันนี้เราอยู่ห้องของเล่นของเล่นของเราก็คือจะอยู่ในห้องนี้หมดเลยนะคะนี่ก็คือเป็นของเล่นของเราทั้งหมดเลยนี่แทนก็เว็บ คือแบบเยอะมากนะคะก็คือเล่นไม่หมดเลยอันนี้คือแบบ เนาะก็คือเป็นห้องทำงานด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยอย่างแรกอันนี้เขาจะเป็นเกมทายนะคะ จะเป็นเกมทายนะคะทุกคนต่อไปจะเป็นเกมเศรษฐี โดเรมอนซึ่งอันนี้คือนานมากเลยนะคะซื้อมานานมากแล้วก็จะมีเป็นเกมเรียงแก้วเกม มายากลเป็นมายากลใช่มายากลแล้วก็จะมีเป็นสนามฟุตบอลเล็กนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยมันผัดกันแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าไอบอลมันหายแล้วก็อันนี้เป็นไอตัวแม่เหล็กต่อๆนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นไอที่มันเป็นติ้งติ้งติ้งอะไรไม่รู้แล้วก็ ค่ะก็วันนี้เราอาจจะรีวิวให้คร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบบเล่นให้ดูนะคะว่าแต่ละอันเล่นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาวงกตลบนะคะทุกคนต่อไปอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เครื่องทำไอ
ไอติมผาดเนาะ
ติมค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นของเล่นไอ้ลูกดีดแล้วก็จะมีเป็นกบกินลูกบอลนะคะแล้วก็นี่เครื่องทำไอติมแล้วก็อันนี้เป็นร้านไอติมแล้วก็ตรงนี้เป็นบิงโกแล้วก็มีข้างล่างเป็นตู้กดน้ำอยู่ข้างในนู่น นี่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเซ็ตทำความสะอาดนะคะจากของเล่นนะต่อไปอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเซ็ตเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นบ้าน
อันนั้น เป็นบ้านเขาไว้ตกแต่งในบ้านนะคะ
แต่งบ้านค่ะเป็นของเล่น
ตกแต่งบ้านแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตของคุณหมอนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะร้านขายของนะคะแล้วก็นี่เป็นตู้คีบค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นตุ๊กตานะคะทุกคน
เดี๋ยวให้ทุกคนดูตู้คีบนะคะ
นี่ตู้คีบจะเป็นแบบนี้
ค่ะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไว้วันหลังให้น้องยูรีมาเล่นให้ดูนะคะ
ได้ นี่คือตุ๊กตา ตุ๊กตาน่า แล้วก็อันนี้เป็นของเล่นที่มันเดินได้นะคะแต่ว่า
โรบอท
บอกแต่ว่าอันนี้มันพังแล้วนะคะ ก็เอาไว้ตั้งโชว์ไว้เฉยๆมันเป็นกระสวยวัดกันตอนนั้นได้มาจากฉลากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเลโก้ต่อไปก็จะเป็นกล่องลูกโป่งกล่องเครื่องแก้วโอเอลกล่องสกุชชี่กล่องโอเอลแล้วก็กล่องคุณหมอข้างในนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเซตแต่งหน้าของสำหรับเด็กนะคะเป็น princess นะคะดิสนีย์นะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะ นี่ อะไรอ่ะอ๋อเป็นพวกสติกเกอร์นะคะนี่ก็จะเป็นตาปั๊มนะ หาก็หมดแล้ว
ตามลิ้นชักเดี๋ยววันหลัง
ตามลิ้นชักเดี๋ยวเปิดคราวหลังจะเปิดให้ดูนะเพราะว่ารกมากแบบลิ้นชักคือรกมาก
ยังรกอยู่วันนี้ เดี๋ยวให้คุณแม่มาจัดให้เราค่อยมารีวิวนะคะ
เดี๋ยว คือแบบพวกรกมากยังไม่ได้จัดเลยนะคะก็ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ